รวยน้อยกว่าให้เมียเป็นช้างเท้าหน้า รับไม่อาย กวินท์ ดูวาล หาเงินได้น้อยกว่า เชิดชูภรรยาคฤหาสน์ ยี่สิบ ล้านไม่ได้ผ่อนเอง เป็นที่พูดถึงอย่างมาก หลังจากที่ได้เปิดหน้าลูกชาย หลังจากปิดเป็นความลับมานานกว่า หนึ่ง ปี สำหรับปุ้มปุ้ย พรทิพาและกวินท์ ดูวาล คู่สามีภรรยาที่ทั้งเก่งทั้งขยัน แถมยังรวยมากๆ แม้หนุ่มกวินจะเคยออกมายอมรับว่าหาเงินได้น้อยกว่าภรรยา และยกให้เธอเป็นช้างเท้าหน้า แต่ทั้งสองก็ไม่เคยทอดทิ้งและยังช่วยเหลือซัพพอร์ตกันมาตลอดๆ ล่าสุดปิดหนี้บ้าน สิบสอง ล้านให้สามีเป็นของขวัญปีใหม่ โดยปุ้มปุ้ยโพสต์ภาพสลิปโอนเงิน สิบสอง ล้านกว่า ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว เขียนข้อความว่า คิดอยู่นานว่าปีใหม่จะให้อะไรเป็นของขวัญ บ้านเป็นของเราแล้วนะ ไปเอาโฉนดได้เลย สวัสดีปีใหม่ที่รัก รัก ฮิฮิ ท่ามกลางเพื่อนๆแฟนคลับที่เข้ามาแสดงความยินดี สำหรับปุ้มปุ้ย พรทิพากับสามีนักร้อง กวินท์ ดูวาล ก่อนหน้านี้ไม่นาน กวินเพิ่งถอยรถหรูป้ายแดงคันสีเทาเข้มให้ปุ้มปุ้ย เป็นของขวัญวันคริสต์มาส หลังจากที่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปุ้มปุ้ยเพิ่งถอยรถหรูป้ายแดงคันสีเหลือง ให้กวิน ฝ่ายชายดีใจจนน้ำตาไหล ซึ่งปุ้มปุ้ย พรทิพาเคยมีดราม่าถูกจับผิดเรื่องความรวย ซึ่งเธอได้ตอบกลับว่าการดึงให้คนอื่นต่ำลงมันทำให้คุณสูงขึ้นเท่าไหร่ พร้อมยืนยันว่าตนเป็นคนทำงานตั้งแต่เด็ก ส่วนสามีก็ไม่ได้รวย แต่มีสามีที่ดี และแม้ว่าสามีจะรวย ก็ไม่คิดหยุดทำงานด้วยตัวเอง หลังจากที่ปุ้มปุ้ย พรทิพาทำเซอร์ไพรส์แบบจัดหนักยิ่งกว่า ด้วยการปิดหนี้บ้านกับธนาคารเป็นจำนวนกว่า สิบสอง ล้านบาท ก่อนจะส่งสลิปการโอนไปให้กวินท์ ดูวาลทางไลน์ งานนี้ทำเอาสามีสุดที่รักรีบตอบกลับ และปุ้มปุ้ยส่งข้อความอีกว่าบ้านเป็นของเราแล้ว ซึ่งเจ้าตัวก็ได้เขียนแคปชั่นว่า คิดอยู่นานว่าปีใหม่จะให้อะไรเป็นของขวัญ บ้านเป็นของเราแล้วนะ ไปเอาโฉนดได้เลย สวัสดีปีใหม่ที่รัก รัก ฮิฮิ หลังจากที่ปุ้มปุ้ยทำเซอร์ไพรส์ด้วยของขวัญชิ้นใหญ่ให้กวิน งานนี้สามีสุดที่รักก็ได้เผยคลิปของปุ้มปุ้ย หลังจากที่ปิดหนี้บ้าน สิบสอง ล้าน ให้หลายๆคนได้ดูและยิ้มตาม ซึ่งมีแคปชั่นว่า ขอบคุณนะที่รัก รัก ซึ่งในคลิปที่กวินถ่ายนั้น ปุ้มปุ้ยกำลังต้มมาม่ากิน และกวินก็แซวเมียสุดที่รักของตัวเองว่า เธอโปะบ้านกินมาม่าเลยเหรอ พร้อมกับหัวเราะ และทางปุ้มปุ้ยเองก็หัวเราะ หลังถูกกวินแอบถ่ายและแอบแซว ก่อนที่ปุ้มปุ้ยจะไปคอมเมนต์ตอบกลับว่า ปุ้ยลำบากได้แต่ผู้ชายต้องสบายที่สุด เรียกว่าเป็นคู่รักที่น่ารักอีกคู่ของวงการบันเทิงจริงๆ